สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 8 เมษายนค่ะ US Treasury Yield Curve Steepening ชันขึ้นตลอด 4 วันในสัปดาห์นี้ 210 หาย Inverted ตั้งแต่อังคาร ปิดเมื่อวาน 19 basis point ความคาดหวังเงินเฟ้อระยะใกล้ปรับตัวลง กดยิวพันธบัตรสหรัฐช่วงกลาง curve ยิวแท้จริงขยับขึ้น Bear Steepening ความคาดหวังเงินเฟ้อระยะไกล Sideway up หนุนยิวพันธบัตรอายุยาว 10-30 ปีพุ่งแรง หุ้นสหรัฐกลุ่ม Healthcare Consumer Staples บวกเกิน 1% Outperform ค่ะ เช่นเดียวกับ Energy แต่ Defensive มาไม่ครบทีม โดย Utilities ปิดลบ พร้อม Real Estate ซึ่งไม่ชอบยิวยาวปรับตัวขึ้นเหมือนกันค่ะ นักกลยุทธ์ KTAM ย่อยมุมมองจากนักวิเคราะห์บางรายในตลาด เชื่อว่าเฟดอาจตั้งใจทุบหุ้นลงเพื่อให้เกิด reverse wealth effect คนชั้นกลางบนลดบริโภคกดเงินเฟ้อลง ช่วยกลุ่มฐานราก ขณะระยะยาวรัฐบาลชาติตะวันตกคงต้องนำกู้เงินมหาศาลมาลงทุน 4 ด้าน จัดเป็นธีม 4D ได้แก่ Digitalization Decarbonization Defense และ Double Supply Chain ส่งผลให้เงินเฟ้อสูงยาวนานและเพิ่ม supply พันธบัตร หนุนยิวพันธบัตรอายุยาวทะยานทะลุ ทั้งดอกเบี้ยสมดุลระยะยาวในมุมมองของเฟดแถว 2.4 ถึง 2.5% และแนวต้านสำคัญ Downtrend Channel ของยิว 30 ปีที่ประมาณ 2.6% ค่ะ การลงทุนในสหรัฐควรทำอย่างระมัดระวัง เราสบายใจกับพอร์ตที่เน้นหุ้น Defensive ปัจจุบันใช้ KT Agri ผ่าวิกฤตอาหาร และเสริมด้วย KT Healthcare ใช้คู่กันค่ะ เงินหยวนและสินทรัพย์จีนน่าสะสม เพื่อรับกระบวนทัศน์ตลาดการเงินยุคใหม่หลังเกิดสงครามรัสเซียยูเครน ซึ่งส่งผลเปลี่ยนแปลงภาพของสกุลเงินในตลาดโภคภัณฑ์ พิจารณาซื้อสะสมให้เต็มศักยภาพของแต่ละบุคคล ได้แก่ KTA Shares KT China และ KT China Bond ค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ SET Index ปิดที่ 1,682.41 จุด ลบ 1.10% มูลค่าการซื้อขาย 97,091 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับตัวลดลงตามทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นอื่นในภูมิภาค หลังจากรายงานการประชุมเฟดเดือนมีนาคมระบุ แนวโน้มการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแรงและลดขนาดงบดุลเร็ว ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นในการประชุมรอบเดือนพฤษภาคมนี้ทำให้นักลงทุนเทขายสินทรัพย์เสี่ยงออกมา เป็นปัจจัยหลักกดดันตลาดหุ้น ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 56,538 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 1.67% ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 0.01% ค่ะ ค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ 33 บาท 52 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทปรับตัวแข็งค่าเล็กน้อยจากเปิดตลาด ดอลลาร์สหรัฐยังแข็งค่า เป็นปัจจัยจากที่เฟดระบุว่าจะคุมเข้มนโยบายเร็วขึ้นทั้งเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยและการลดขนาดงบดุล ซึ่งกดดันสกุลเงินในตลาดเกิดใหม่ให้อ่อนค่า ทางฝั่งของเอเชียค่ะ นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดร่วงหนัก 2 วันทำการติดต่อกัน เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าเฟดจะคุมเข้มนโยบายการเงินมากขึ้น ขณะที่นักลงทุนเทขายหุ้นบางกลุ่ม เนื่องจากวิตกว่าโควิด -19 จะระบาดในญี่ปุ่นอีกระลอก นิกิปิดไปที่ 188.57 จุด ลบ 1.69% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบค่ะ เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าการแพร่ระบาดอย่างหนักของโควิด -19 จะส่งผลกระทบต่อแนวโน้มเศรษฐกิจ แม้ว่าทางการจีนให้คำมั่นว่าจะใช้นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,236.70 จุด ลบ 1.42% ส่วนทางฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันพฤหัสค่ะ โดยได้รับแรงหนุนจากการที่นักลงทุนช้อนซื้อหุ้นที่ร่วงลงก่อนหน้านี้ ซึ่งรวมถึงหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี ขณะเดียวกันค่ะ นักลงทุนจับตาสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างรัสเซียและยูเครน รวมทั้งรายงานผลประกอบการไตรมาสแรกของบริษัทจดทะเบียน ดาวโจนส์ปิดที่ 34,583.57 จุด บวก 0.25% S&P 500 ปิดที่ 4,500.21 จุด บวก 0.43% และ NASDAQ ปิดที่ 13,897.30 จุด บวก 0.06% ค่ะ ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดลบเล็กน้อยในวันพฤหัส ขณะที่ตลาดยังคงปรับตัวผันผวนหลังจากเฟดเปิดเผยรายงานการประชุม ซึ่งบ่งชี้ถึงแผนการคุมเข้มนโยบายการเงิน และสงครามในยูเครนยังคงดำเนินต่อไป CAC 40 ปิดที่ 6,461.68 จุด ลบ 0.57% DAX ปิดที่ 14,078.15 จุด ลบ 0.52% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 7,551.81 จุด ลบ 0.47% ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ โดยได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อ ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพฤหัสค่ะ ลงไป 0.6% ปิดที่ 96 ดอลลาร์ 3 เซนต์ต่อบาร์เรล โดยตลาดยังคงได้รับแรงกดดันจากข่าวที่ว่าสำนักงานพลังงานสากลหรือ IEA จะระบายน้ำมันจากคลังสำรองเพื่อสกัดราคาน้ำมัน รวมทั้งรายงานสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐที่พุ่งขึ้นสวนทางการคาดการณ์ ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ ลบ 0.5% ปิดที่ 100 ดอลลาร์ 58 เซนต์ต่อบาร์เรล สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันพฤหัสเนื่องจากนักลงทุนเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับวิกฤตการณ์รัสเซียและยูเครน โดยสัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนมิถุนายนบวกขึ้นมา 0.76% ปิดที่ 1,937 ดอลลาร์ 80 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์นะคะ กับดิฉันวรวรรณ ตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ